ครับมาแล้วครับ
แดงแดงมาแล้ว
วิหารแดงไป ไหวหน่อยไหวหน่อยเวลาแล้วไหวไล่ไล่หลังมาแล้วโอ้โหห่างลิฟเลย
ไม่ใช่ไรเลยวะ
ยี่สิบ ศูนย์หกครับ มาอีกสามครับ โอ้มองไม่ไม่เห็นเบอร์เลย
โหนี่โคตรแรง
โอ้โหหุ่นตลบมาแล้วข้างหลังก็งัดงัดงัด อ่าปากแล้ว อย่าบังเลขครับอย่าบังเลขสองศูนย์นะครับสองศูนย์
ศูนย์ห้า
โอเคครับห้าศูนย์สองเจ็ดโอ้โหโคกสำโรงไปครับ สี่ศูนย์ศูนย์หกด้วย
โจ้สารวัตรโจ้
มาแล้วเคี่ยนกันแล้วเคี่ยนกันแล้วเคี่ยนกันแล้ว
ที่หนึ่งจริงด้วยนะ
ครับสองเจ็ดสองเจ็ด
จากที่ไหนจากที่ไหนห่างอยู่ห่างอยู่
เวลาห้าสิบหกนาทียี่สิบสามวิ
ยิ้มยิ้มยิ้มเข้าเส้นยิ้มเข้าเส้นห้าศูนย์ศูนย์สองยิ้มเข้าเส้นจันทบุรีครับ
ศูนย์สอง
สี่ศูนย์หนึ่งสามยิ้มเข้าเส้นเช่นกันครับโคกสำโรงลพบุรีครับผม
ศูนย์สองพี่วีกดยัง
ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์สาม
ห้าสิบหกนาทีสี่สิบสาม
ล้อแดงมาเลยนะ
ยังยิ้มต่อฮะยังยิ้มได้ยังยิ้มได้
มีลุย แดงก็มีลุยใช่ไหม
สองศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
เพราะว่าฝนตกไงพี่
น้องพุทธไปครับ
เออ แดงก็มีลุยกัน